มาแล้วครับ ไอ้กายอุ้ยอุ้ย เอาแล้ว
ใครมีเวลาจะเข้าไปกราบไหว้สักการะก็ดูจะเป็นสิริมงคลกับตัวเอง ถึงตอนกลางคืนจะดูวังเวงนิดนึง วัดเขาน้อยคงคาราม อำเภอปากช่องจังหวัดโคราช
น้ำมอสของเรานี่เอง โอ้โห เรียกว่ามาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายแล้วก็
ใครจำรถตู้เก่าๆคันนี้ได้บ้าง เสื้อก็ดูคุ้นๆ
โอ้หนู
รอบรอบก่อนน้ำมอสก็ส่งให้นะปลานิลสี่โลใช่ไหมครับ
สี่โลครับ
สี่โล
ใช่
กินไม่แบ่งเลย
โอ้โหปลานิลลำตะคอง จัดไป
อุ้ยไก่ใหญ่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยดักเข้าแล้วอุ้ย อุ้ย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  เอ่อถุงเงินที่ผมให้ถุงเหรียญนะที่ผมให้ยังอยู่อะ
ยังอยู่ครับ
ไหนขอดูหน่อยสิ แล้วเป็นไงบ้างน้าออสน้าออสเป็นไงบ้างติดต่อมาได้มาบ้างไหมออสได้มาบ้างไหม่
เอ อติดต่อกันอยู่แล้วก็
โอ้โทษครับลุงปิ่นถืออะไรมาไม่รู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวัสดีเพื่อนๆนานักตกปลานักเดินทางและท่านผู้ชมทุกท่าน ทริปนี้คำน้อยจะพาทุกคนไปบนเส้นทางแห่งมิตรภาพ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อถนนมิตรภาพ ซึ่งเมื่อสองปีที่แล้วเราได้เดินทางมาที่นี่ และเราได้พบกับมิตรภาพโดยบังเอิญ วิ่งจากกรุงเทพเข้าสู่สระบุรีตีโค้งขวาเข้าสู่โคราช มองไปทางขวาจะพบพระใหญ่เด่นสง่าสูงตระการตาที่นี่คือวัดซับบอนอำเภอแก่งคอยสระบุรี พระพุทธรูปองค์นี้ผมได้เจอครั้งแรกตั้งแต่ยังเล็กที่เดินทางจากชัยภูมิสู่กรุงเทพครั้งแรก ใครมีเวลาจะเข้าไปกราบไหว้สักการะก็ดูจะเป็นสิริมงคลกับตัวเอง แต่เป้าหมายในการเดินทางของเราในครั้งนี้ไม่ใช่ที่นี่ เราจะเดินทางไปกันที่สถานที่มิตรภาพแห่งความทรงจำ ทางเข้าที่นี่ถ้ามาถึงตอนกลางคืนจะดูวังเวงนิดนึง วัดเขาน้อยคงคาราม อำเภอปากช่องจังหวัดโคราช จริงๆแล้วเข้าได้หลายทาง แต่เราจงใจจะเข้ามาทางนี้ เพราะมันดูวังเวงดี เราใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพมาถึงเขื่อนลำตะคองประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ถ้าแบบสามโลขี้สี่โลเยี่ยวก็อาจจะสี่ชั่วโมง ใครจำรถตู้เก่าๆคันนี้ได้บ้าง เสื้อก็ดูคุ้นๆ เรากะจะเซอร์ไพรส์ไม่ให้คุณลุงรู้ตัว เรียกว่าวนอยู่หลายรอบครับ กว่าจะเจอรถตู้คันนี้ เชื่อว่าลุงแกจำผมได้แต่จำรถผมไม่ได้ แม้ตลอดระยะเวลาเกือบสองปีที่ไม่ได้พบกัน แต่มีเพื่อนๆนาๆทางบ้านแจ้งสถานการณ์ของลุงมาอยู่เรื่อยๆ เพื่อนๆนาๆที่เราไม่ได้พบกันมากว่าสองปีเช่นกัน แม้จะไม่ได้พบกันแต่ถนนเส้นนี้ยังมิตรภาพคงเดิม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
ใครเอ่ย
ไปเอ่ย
โอ้โห โอ้
<laughs>
หนู มาเมื่อไหร่ลูก
นี่ไงผมมาถึงรถติดมากเลย
แน่
ครับรถติดมากเลยเลยมาถึงสาย
ค้างนี้ป่ะค้างนี้ป่ะลูก
ฮะ
ค้างนี้ป่ะ
ค้างสิ
โอเค
เดี๋ยวจะมาหาลุงปิ่นเดี๋ยวจะให้ลุงปิ่นให้ลุงปิ่นพาไปหาปลา
แล้วลูก ได้เลยคืนนี้เลยเดี๋ยวออกเลยลูก
พรุ่ง คืนนี้เลยครับ
ครับ
โอ้ยคืนนี้ไม่ได้สิไปไกลไหมอ่ะ
นี่ออกนี่แต่ว่าแพ แพลุงอ่ะมันออกได้อยู่แล้ว
โอ้ยเอาของมาฝากลุงเพียบเลย
เพราะ เพราะหนูเพราะว่ามันต้องหากลางคืน
เอาไม่ต้องหา
กลางวันกลางกลางวันลมแรง
กลางวันลมแรง
ครับ
โอ้ลุงปิ่นบอกว่ากลางวันลมแรงนะครับนี่นะใครอยากใครอยากได้ปลานะครับตอนกลางคืนใครมาแคมปิ้งอยากได้ปลานะครับเข้ามาหาลุงปิ่นเลยเนี่ยเอาเสื้อตัวใหม่มาฝากด้วยดูสิ โอ้โห ใส่แบบ
โอ้ยคิดถึงหนูเลย
ใส่แบบ ผมตื้นตันใจมากเลยเนี่ย
เนี่ยไปโลตัสยังชุดนี้นะลูก
ไปโลตัสก็ชุดนี้
ใช่
โอ้แอบไปเที่ยวโลตัสมาด้วย นี่ครับลุงแกอยู่เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเดิม นี่ใครผ่านลำตะคองนะครับฝาก
หนูกินข้าวมายังลูก
อืม กินมาแล้วครับ
เนี่ย
กินมาหน่อยแล้วแต่อยากมากินปลาเผากับลุงปิ่น
ได้เลยเดี๋ยว
ได้เลยลุงปิ่นบอกได้เลยเดี๋ยวจัดการให้ใช่ไหม
ได้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวจัดให้หนูจะอยู่รถก็ได้หรือจะออกไปกับลุงก็ได้
เออ <laughs> อยากออกเล่นกับลุงอ่ะ
ได้เลยลูก ได้เลย
<laughs>
แพเนี้ย
เออ
ปลอดภัยลูก
ครับครับใครมาก็ฝากเอาของมาฝากลุงปิ่นด้วยนะครับใครที่ผ่านลำตะคองนะ โอเคเดี๋ยวไปลุยกับลุงปิ่นกันดีกว่าโอ้จัดเลยวันนี้จัดเลย
แล้วก็ เดี๋ยว
ลุงปิ่นดีใจมากขอกอดแล้วกอดอีกมาถึงเราก็ออกกันเลยเพราะลุงปิ่นอยากได้ปลามาเผาให้กับเจ้าตัวเล็กกินอ่าทริปนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับมากับเจ้าคำน้อยจูเนียร์ของเราด้วยแต่เนื่องจากบนแพไม่มีชูชีพผมจึงให้ตัวเล็กนอนรออยู่ในรถเราออกไปในระยะไม่ไกลสามารถมองเห็นรถได้เมื่อรถถูกเปิดจากด้านในหรือด้านนอกจะเกิดไฟกระพริบขึ้นทันทีในรอบแรกเราใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งไม่ได้ปลาเลยสักตัวจึงกลับเข้าไปตั้งหลักใหม่ในรอบสองที่ออกมาเราได้นำลำผสมกับไฮเกรดออกมาด้วยเรียกว่าผสมไฮเกรดอย่างหนาเลยทีเดียวไฮเกรดที่ผมใช้จะผสมด้วยหัวหารปลากินพืชไฮเกรดและผงตับหมึกผสมน้ำพอหมาดๆนำมาโปรยลงหลังจากที่ลงยอลงไปแล้วแตกต่างกันอย่างชัดเจนคือเราเริ่มเห็นตัวปลา
เนาะ มาแล้วครับแต้มแรกนี่ <laughs> ปลากำมังโดยลุงปิ่นนางฟ้ายังไม่เจอครับตามหานางฟ้าต่อไปค่ำคืนนี้ <laughs> กับลุงปิ่นนี่วันนี้มาแล้วเริ่มมาแล้วครับนี่เอาอีกตัวหนึ่งหล่น
สิบกว่าโล
หอย
หอยอ้อยกันหนึ่งหอยนี่ไหนไหนไหนลุงปิ่นโชว์หน่อย นี่ครับปลานิลปลานิลลำตะคอง สุดยอดครับโอเค
โอ้โหดูครับ
โอ้โหปลานิลลำตะคองจัดไป มาแล้วครับไอ้กายอุ้ยอุ้ย เอาแล้ว
ได้ใช้สวิงแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ยกาย ได้ฮะได้หรือยังได้หรือยังอู้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
เนาะใช้ไฟหน่อยก็ได้
เห็นยังครับเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม อ่า อ่า ตีวงตีวงอุ้ยกายใหญ่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยดักเข้าแล้วอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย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 หมาในวันนี้อู้
หกโล
อู้
หกโล
ยังไงเหยื่อผมหมานไหม
หกโล
อู้ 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 ดูครับ อู้ เห็นไหมโอ้สุดยอดอ่ะ
หลังจากที่เราได้ปลากรายตัวนี้ไซส์สักประมาณห้าโลที่รถก็เกิดไฟกระพริบขึ้นเราจึงรีบกลับไปที่รถใช้เวลาประมาณห้านาทีไม่ได้ไกลนะครับแต่เราใช้การพายและเป็นไม้พายขนาดเล็กพอกลับไปถึงรถเราก็เจอประตูรถเปิดอยู่พร้อมกับเจ้าตัวเล็กและเสียงพูดอ่อยๆว่าพ่อปวดฉี่
กาย นี่ในรอบนี้ครับเอาเสื้อมาฝากลุงปิ่นสองตัวนะอีกตัวหนึ่งให้ไปแล้วแล้วก็กาแฟแล้วก็นี่ อ่าเป็นน้ำเก๊กฮวยเราไปซื้อมา ใครยังไม่เคยเจอลุงปิ่นยังไม่เคยเห็นลุงปิ่น นี่ครับลุงปิ่นแห่งลำตะคอง อาศัยอยู่กับรถตู้คันนี้คันเดียว นะครับรถตู้คันนี้เป็นเหมือนบ้านเป็นเหมือนทุกอย่างของลุงปิ่นเลย แต่ผมไม่แน่ใจว่าลุงปิ่นอยู่มากี่ปีแล้วที่เนี่ย มาอยู่อย่างเงี้ย
สิบสี่ปีแล้วครับ
สิบสี่ สิบสี่ปีแล้วนะครับ <laughs> แล้วเมื่อคืนเนี่ยบอกว่าว่าอะไรนะ เอ่อถุงเงินที่ผมให้ถุงเหรียญนะที่ผมให้ยังอยู่อะ
ครับ ครับยังอยู่ครับ
ไหนขอดูหน่อยสิ ใครจำได้บ้าง ในรอบก่อนอ่ะอ่าผอบอให้ถุงเหรียญผมมาไว้ใช้ใช่ไหมอืมผมเอามาให้ลุงปิ่นกันเลย <laughs> ดูซิยังอยู่หรือเปล่า อ่าโอ้สุดยอดตื้นตันใจมากแกแบบว่า นะแกบอก เสื้อที่ผมให้ไปอ่ะแกไม่ยอมถอดเลยแกใส่ไปเที่ยวไปโลตัส ไปไหนแกก็ใส่ตลอดครับใส่คาไว้อย่างนั้นแหละ ถามว่าลุงได้อาบน้ำบ้างไหมเนี่ย ลุงบอกได้อาบน้ำเฉพาะเวลาลงไปปลดปลาครับ <laughs> โอ้โห
ดูสิ ลองดู เนี่ยรถแก รถยังใช้ได้นะครับยังสตาร์ทติดปกติเลย นี่ลุงปิ่นแกก็รักษารถด้วยนะ นี่เครื่องครัว มีรถจักรยานด้วย ใครเอามาให้ลุงปิ่นไว้เยอะแยะเลยเต็มไปหมดเลย กาน้ำลงกาน้ำร้อนนี่โอ้โหมีแต่คนเอามาให้ครับเนี่ย นี่ นี่อยู่จริงครับเนี่ยเนี่ย แต่ตังค์ร่อยหรอไปหน่อย
ตังไร้หล่อไปหน่อย ตังพระเจ้าอยู่หัวเก็บครับ <chuckles>
อ้าว นี่ ตังค์ร่อยหลอไปหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เลย เติมให้รอบก่อนเป็นเหรียญรอบนี้เป็นใบครับห้าใบ
นี่
เอาไปเลยดิ ไม่อย่าไหว้ผม
ครับ อ้าว
ไม่ได้
<laughs>
เอาไหว้ผมผมแม่นะ ผมมาให้ นี่ครับ ห้ามไหว้ผมนะ
ขวัญครับขวัญถุงครับ
ผมว่าไหว้คนเดียวขวัญถุงใส่ขวัญถุงไป
ขวัญถุงครับ
แล้วก็นี่ครับเสื้อแล้วก็ อ่ากาแฟผบฝากมาให้ด้วย แต่รอบหน้านะรอบหน้าเดี๋ยวจะรวมน้ำใจของชาวคลองเตยครับอ่าชาวชุมชนคลองเตย ผมเกิดที่ชัยภูมิแล้วมาโตที่คลองเตยนะครับเด็กคลองเตยเด็กคลองเตยเนี่ยเด็กเลย
นี่ครับ
นี่ ห้างทองเหมืองทอง เมืองทองหมันหมานครับ อันนี้ครับ ของผบแล้วก็ของผมเอาฝากลุงปิ่น
ครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
ใส่เสื้อคุ้มมาก คุ้มมากตัวเดียวเนี่ย ถ้าเมื่อคืนไม่ได้ลงน้ำนี่ไม่ถอดแล้วมั้งเนี่ย
ครับ <chuckles>
<laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้ลุงปิ่นจะพาผมไปทำอะไรบ้างเนี่ย
วันนี้เหรอครับ
ใช่
ออกข้างนอกครับผมไปยกยอครับ
วันนี้เราจะออกนอก เราไปยกยอหายโบกัน
แต่ แต่ แต่ยังไม่รู้นะครับ ว่าจะออกได้ไหมคลื่นลมแรงครับ
คือลมแรงครับวันนี้ โอ้โอ้โหนี่นะ
ต้องมีเครื่องครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูปลาตัวเมื่อคืนปลาอะไรนะลุงปิ่น
ปลากายครับผม
ปลากลาย ใสใหญ่เบ้งๆเลยเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวตอนตอนนี้ขอจิบกาแฟคุยกับลุงปิ่นชิวๆก่อน เอ๊ะ มา
และนี่คือปลาที่ลุงปิ่นหาได้เมื่อคืนครับ เป็นปลากรายไซส์ขนาด ห้า โล ลุงปิ่นนำมาขายเฉพาะปลากราย ปลานิลและปลาตะเพียนจะทอดให้กับเจ้าตัวเล็กกิน มีเจ๊รัตนาและเฮียใจดีคู่สามีภรรยามารับซื้อปลากับลุงปิ่นถึงที่เสมอต้องขอขอบคุณน้ำใจอันดีงามของทั้งสองท่านด้วย
นี่มี เฮียเขา มาซื้อปลาให้ลุงปิ่น โอ้โห สุดๆ
ใหญ่กว่าหน้าอีก <chuckles>
<laughs> ประกอบการหน่อยเจ๊นี่ครับโอ้โหเจ๊มาช่วยอุดหนุนถึงที่เลยมีรายได้ด้วยอ่ะอยู่กับที่เนี่ยสุดยอดขอบคุณเจ๊มากๆเลยครับ
ให้ ให้วันนี้ได้ให้หกโล ครับ
โอ้
ยอนี่โอเค
อิจฉาเลยอ่ะดูดิอยู่กับที่ยังมีรายได้เลยโอ้โห เจ๊รัตนาน่ารักมากเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ใช่ ใช่
นี่ปลานิลลำตะคองครับ ทอดโดยฝีมือลุงปิ่น อืมขอบคุณครับลุงปิ่นยังขอบคุณครับจิ ขอบคุณครับไหนมาขอบคุณครับด้วย
เป็นไงเค็มไหมลูก
นี่ปิ่นเอาข้าวมาให้ด้วยอ่ะ
เค็มมากครับ ครับ
มาชิมฝีมือดิ
เดี๋ยวยังไม่ได้กินเลย
เป่าแล้วเป่าแล้วเออปลานิล
อืม
ชิมปลานิลลำตะคองหน่อย
นี่ นี่ช้อน
อู้ร้อนร้อน
ร้อนร้อนลูก
เคี้ยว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  อ่ะกินข้าวด้วย อืมอ้ำ
ระวังร้อนนะลูก
อ้ำ
นี่
มาลำตะคองก็ได้กินปลาลำตะคองสมใจอยากแล้ว ขาดเพียงอย่างเดียวร้านนวด หมายถึงร้านนวดเพื่อสุขภาพนะครับ ตั้งแต่มีข่าววันวาเลนไทน์นักตกปลาออกบ้านตีสาม เราก็ตกกระไดพลอยซวยไปด้วย แม่แต่มาลำตะคองทีไรต้องได้ดุลรถทุกที แต่ต้องบอกเลยครับน้ำใจคนไทยไม่เคยขาด มีเพื่อนๆนะนะพลเมืองดีมีน้ำใจหลายท่านยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ สิ่งที่หายากที่สุดคือเชือกที่แข็งแรงพอที่จะดึงรถขึ้นมาได้ และแน่นอนครับไม่มีใครพกเชือกแบบนั้นมา ใช้เท่าที่เราพอจะหาได้ ถ้าเชือกนี้ขาดก็หมดสิทธิ์เลย และนะทั้งสองท่านนี้คือพลเมืองดีที่ยื่นมือเข้ามาช่วยในครั้งนี้ จะได้หรือไม่เราก็ขอช่วยกันอย่างเต็มที่ก่อน แต่บอกก่อนเลยว่าก่อนที่เราจะดึงกันเนี่ยเราได้วิเคราะห์ร่วมกันแล้วว่าเชือกเนี่ยน่าจะไม่ไหว แต่ยังไงก็พวกเราจะพากันช่วยอย่างสุดความสามารถก่อน เป็นไปตามคาดครับ เชือกขาดต้องพึ่งรถไถมาดึงขึ้น จะมีค่าเสียเวลา แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ช่วงประมาณเที่ยงเราว่าง เนื่องจากลมแรงลุงปิ่นไม่สามารถออกแพยกยอได้ สองคนพ่อลูกจึงพากันออกตะลอนท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ และหนึ่งในนั้นคือจุดชมวิวเขื่อนลำตะคอง หลังจากนั้นเรากลับมาหาลุงปิ่นอีกครั้งมาดูฝีมือของนานาที่มายกยอกันว่าได้ปลาอะไรกลับไปฝากครอบครัวกันบ้างที่นานาเขาออกกันไม่ได้เนี่ยเพราะมีเครื่องเรือนะครับแต่ลุงปิ่นเนี่ยไม่มีเครื่องเรือแจวสู้ลมไม่ไหวและต้องออกไปไกลพอสมควรปลาที่ได้ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นปลานิลไซส์ขนาดนางฟ้าโบโบเลยทีเดียวไซส์จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง โลขึ้นไปไซส์โลมีปลาปลายก่อนหน้านี้ลุงปิ่นก็ได้เยอะเพราะว่ามาเจอกับดอนปลานิลหรือบริเวณที่มีหลุมปลานิลเยอะๆนั่นเองแต่ปัจจุบันน้ำลดลงเยอะมากจนหลุมปลานิลโผล่หมดแล้วและปลาก็ถอยลงไปไกลพอสมควร
จริงอะนะผมบอกเลยหลายๆคนมักจะมองว่าผมมาทำงานคนเดียวในบางครั้งเนี่ยการตกปลาการทำคลิปเนี่ยการเป็น creator เนี่ยคือ คือผมมาทำสิ่งที่ชอบหรือเปล่าก็มันก็ชิวๆสบายๆครับนะมันเป็นสิ่งที่เราชอบแหละการทำ creator นะครับผมจะเน้นไปที่การตกปลาแล้วก็ เกี่ยวกับน้ำอ่ะใช้ชีวิตอยู่กับน้ำซะมากกว่า จะชอบแบบนี้ และ ในบางทีเนี่ยก็จะพาลูกมาด้วยใช่ไหมหลายๆท่านก็บอกว่าเหงาเหรอบางทีก็พาลูกมาด้วยพาสุนัขมาด้วยอันที่จริงเนี่ยการทำงานคนเดียวผมบอกได้เลยนะว่าการทำงานคนเดียวนะทำให้ผมบิ้วงานได้เยอะทำคอนเทนต์ได้เยอะกว่าและสงบกว่าคิดได้มากกว่าแต่ไม่ต้องเอาลูกมาด้วย อืมทำไมต้องเอาลูกมาด้วยเอาสุนัขมาด้วย ครั้งถ้าหากว่ามีโอกาสผมก็จะพาลูกมาด้วยเพราะว่าพาเขามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตั้งแต่เขายังเด็กนั่นเองครับ อืม บางครั้งที่พาสุนัขมาด้วยก็คืออยากพาสุนัขเนี่ย มาเปิดหูเปิดตาไม่ใช่ให้เขาอยู่แต่ในบ้านแล้วอย่างเดียวอ่าไม่ใช่ให้เขาอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวจนแบบว่าเกิดความเครียดหรือว่า อ่าเป็นสุนัขที่ไม่ ไม่ร่าเริงไม่แจ่มใสอะไรอย่างนี้ นี่เจ้าตัวเล็กก็จะมาด้วย ซีเรียสสักที่ไหนเนม ใกล้ไหน ไปดิ ไป และช่วงนี้อากาศที่ลำตะคองยังหนาวเย็นอยู่เหมือนเดิมนะครับช่วง ช่วงกลางคืนถึงช่วงเช้าเนี่ยโอ้โหเย็นมากเย็นสบายเลยตอนกลางคืนเนี่ยก็นอนสบายเลยขนาดว่าเปิดกระจกแค่นี้นะสองฝั่งเนี่ย ผมเปิดกระจกแค่ กระจกหลังซ้ายขวาเท่านั้นนะครับ แค่เนี้ยหนาวจนแบบว่าโอ้โหต้องต้องห่มผ้าห่มสองผืนอะ เนี่ย รถแคมปิ้ง น้องขาอ้วบของเรารถแคมปิ้ง Trailblazer
มีส่วนตัวนี่
ขาอ้วบขาอ้วบน้องขาอ้วบ
มีส่วนตัว
เออ น้องขาอ้วบ ลุยทุกงานน้องขาอ้วบของเราไป เดี๋ยวไปลุยกันต่อ
เน่เน่ใครจำน้าท่านนี้ได้บ้างอ่าถ้าใครที่ดูคลิปเนี่ยที่อ่าลุงปิ่นแห่งลำตะคองเนี่ยเชื่อว่าต้องจำน้าท่านนี้ได้นี่ครับน้ำมอสของเรานี่เองโอ้โห เรียกว่ามาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายแล้วก็มาแบบว่าเรียกว่าสนิทกันติดต่อกันอยู่ตลอดเลยนะทาง Facebook นะน้ำมอสเนี่ยก็จะเป็นหลักๆเลยที่ว่าส่งคลิปของลุงปิ่นแล้วก็ภาพมาให้ตลอดเลยจนรอบรอบก่อนน้ำมอสก็ส่งให้นะปลานิลสี่โลใช่ไหมครับ
สี่โลครับ
สี่โล
ใช่
กินไม่แบ่งเลย
โอ้กินสามคนแกกินได้แค่ซีกเดียวฮะ
กินได้สิ่งเดียว
ใช่กินไม่หมด
แล้วเป็นไงบ้างน้องออสน้องออสเป็นไงบ้างติดต่อมาได้มาบ้างไหมน้องออสได้มาบ้างไหม่
เอ อติดต่อกันอยู่แล้วก็ ล่าสุดก็คือตัวนี้ก็มีครอบครัวแล้วแต่ติดงานมาไม่ได้ใช่ใช่
อ่ะเอา ผมเสียดายมาก <laughs> คือผมเสียดายมากตอนนั้นจำไม่ได้ว่าติดธุระอะไรแล้วไปไม่ได้อ่ะ
ใช่
อืมเนื่องจากน้ำมอสเนี่ยแจ้งมาว่าน้าออสของเราเนี่ยอ่าอะไรนะมี
ครอบครัวแต่งงาน
ครอบครัวแต่งงานครับ เรียกว่ามีโอกาสที่พิเศษถึงเวลาแล้วแหละถึงเวลาแล้วหมดเวลาหลั่นล้าของน้าออสแล้วครับ <laughs> เชฟกระทะเหล็กของเราอ่ะเดี๋ยวมาลุยกันคืนนี้ เราจะทำอะไรกันดี
เดี๋ยวนะเรือลูกปิดยังยังไม่เข้าอ่ะ
นั่นไงเพิ่งออกไปเมื่อกี้เพิ่งออกไปเมื่อกี้
อ๋อ
ผมบอกออกไปไม่ได้เพราะติดเจ้าตัวเล็กเนี่ย โอ้โหทนมาก
ก็ต้องยอมรับสภาพครับลมแรงอีกเช่นเคยลุงปิ่นไม่สามารถออกแพไปยกยอได้คุยกันสัพเพเหระเล่าประสบการณ์สู่กันฟังไม่นานเท่าไหร่ครับก็ได้นอนสักประมาณตีหนึ่ง ตื่นเช้ามาน้ามอสก็แยกย้ายไปทำงานส่วนเราก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้าน
เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าลมแรงๆอย่างเงี้ยลุงปิ่นเขาจะหาอยู่หากินยังไง นี่ครับไม่มีของขายนะบริเวณเนี้ยบริเวณที่อยู่เนี่ยในวันธรรมดานะครับ ไปดูกันตามไปดูกัน โอ้โหครับลุงปิ่นถืออะไรมาไม่รู้ โอ้ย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  ปลาน็อกน้ำไซส์สองโลครับเนี่ยสองโลกว่าเลยอะ
ตัวใหญ่แม่งเลยครับ หากินกับลุงปิ่นที่ ริมเขื่อนลำตะคอง สุดยอดอ่ะ
ช่วงเช้าๆลุงปิ่นก็จะเดินตามริมฝั่งหาเก็บหอยไปต้มยำทำแกงกินแต่ถ้าโชคดีหน่อยก็จะได้ปลานอกน้ำในบางช่วงจะตกปลาหน้าดินบางช่วงก็ลงข่ายตามฤดูกาลก่อนจากกันไปในทริปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆนะๆท่านใดที่มีจิตใจเมตตากรุณาผ่านเขื่อนลำตะคองผ่านมาเจอลุงปิ่นไม่ว่าน้ำใจของท่านจะเป็นอะไรที่มอบให้กับลุงปิ่นขอให้ชีวิตของท่านพบแต่ความเจริญยิ่งๆขึ้นไปตัวผมเองแม้ไม่ได้รวยไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมายก็ช่วยเหลือลุงตามกำลังที่ทำได้ก่อนกลับก็ถามลุงว่าลุงอยากกินอะไรไหมลุงปิ่นบอกว่าลุงอยากกินพิซซ่าจัดให้เลยสองถาดขนาดกลางหนึ่งถาดกินที่ร้านอีกหนึ่งถาดให้ลุงเอากลับบ้านซึ่งบ้านของลุงปิ่นก็คือรถตู้นั่นเอง ลุงปิ่นแห่งลำตะคอง